จ้า แล้วเราก็มากินกันเลยนะคะมีตัวอย่างให้ดูเด้ออ่ะโอ้ยใส่มันจะหมดไหมเนี่ย จานเล็กไปไหมกินน้ำก่อนจ้า ให้ดูจ้ะแคปจ้า <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้นะคะคือผักที่เราใส่นี่แหละ ใส่กับต้มเนี่ย แต่มันไม่หมดไงบ้างคะวิธีทำของเรา ง่ายไหม ง่ายจ้ะ ลูกโดดจ้ะอร่อย เราไม่กินข้าวนะวันนี้เราไดเอทเพราะว่ามันดึกแล้ว กินผักแก้มแล้วกัน อันนี้ก็ผักไซเด้อมะเขือผักไซไม่ต้องต้มนานเด้อต้มนานจะขมมาก ต้มแป๊บเดียวหอมเครื่องปรุงมาก ลูกโดดจ้ะแฟนนอนดูทีวีจ้ะมาละปลูกเองค่ะอยู่หลังบ้าน ไม่หลังบ้านหรือข้างบ้าน พี่ชายเอาเม็ดหรือเอาอะไรไปหว่าน ไม่รู้มันเกิดเห็นน้องกินบ่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้อร่อยค่ะขมอำลำ เนี่ยผักใส่ ถ้าไม่ต้มนานมันก็ไม่ขมนะ เคยแกงเห็ด แกงเห็ดต้มไว้นานมาก ขมอาจารย์ เห็นเพจที่เจ้ยกินไหม <laughs> ตื่นมาทำกินเลย ลุกมาทำกินเลยจ้ะ เอาน่องมันมาทำอ่ะ น่องหนึ่งจ้ะ เออ ร้อน ชอบกินอาหารแบบนี้นะ แซ่บ นัว ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามทั้งเพจทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ถ้าใน YouTube นะคะ มันจะเห็นภาพไม่ชัดเด้อ ให้ทุกคนกด HD นะคะ กด HD เพื่อที่จะเห็นอันจานเนี่ยเต็มๆ เพราะว่าเอาไปลงใน YouTube เนี่ย ถ้าถ่ายแนวตั้งอย่างเงี้ย มันจะไม่เห็นข้างล่างถูกไหมคะ จะเห็นแค่ข้างบน ให้กดไอ้เนี่ยข้างๆปุ่มตรงเนี้ย แตะที่หน้าจอครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะขึ้นมา มันจะเป็นรูปเหมือนสี่เหลี่ยมอะแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูเด้อ ทุกคนจะได้ไอ้นี่ คอมเมนต์มาว่า ถ้าถ่ายเห็นจานกว่านี้มันจะดีกว่านะอะไรอย่างเงี้ย จะได้เห็นกับข้าวอะไรเงี้ย แต่ว่าความจริงก็ถ่ายเต็มนั่นแหละแต่ว่า ไม่ได้กดอันนี้ไง นี้อย่างเช่นคลิปนี้นะจ๊ะ กดเข้าไป กดหนึ่งครั้ง นี่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า เนี่ยตรงเนี้ยพอกดปุ๊บ ตอนแรกเราโอ้อะไรเนาะตอนแรกเราเห็นแค่นี้ใช่ไหมพอเรากดปุ๊บ เนี่ยมันก็จะเห็นจานเลย เห็นจานใช่ไหมก่อนหน้าเนี้ย เนี่ยมันเห็นแค่เนี้ยครึ่งนึงกดแตะหนึ่งครั้งแล้วก็ กดตรงนี้ เห็นจานใหญ่เลยจ้ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้ดูคลิปนี้กันเยอะมากขอบคุณจ้ะกั้งคลิปกั้งจ้ะ กินกันต่อจ้า เมื่อกี้มันร้อนพูดค่าเวลา มันฮ้อน มันไปไหนไม่ได้ก็ ดูการกินในบ้านอย่างเงี้ย ดูการกินในบ้านไปก่อน ถ้าออกไปได้เมื่อไหร่ จะไปหาร้านอร่อยอร่อยมาแนะนำนะ สดมาก ผัก ถ้าไม่ได้กินกับข้าวก็ไม่ต้องทำนัวมาก พอดี พอดีเลย ไม่ชอบกินข้าว จักเป็นจังได ถ้ากินข้าวก็จะกินข้าวเยอะไปเลย กับนิดเดียว กินกับนิดเดียวพอ เถาวัลย์ เถาวัลย์พันหัวพันหาง ชอบกินค่ะ ชอบกินกับชอบแต่งหน้า แต่เวลาแต่งหน้าเนี่ย ยังไม่เคยอัดคลิปสักครั้งหนึ่งก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะมันวุ่นวายการตั้งกล้องหรือเปล่า แล้วทุกคนจะเห็นชัดไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าแต่งหน้าเราต้องดูกระจกไปด้วยอะไรไปด้วย เราก็เลยคิดว่าแต่งหน้าไว้ก่อน เพราะว่าเวลาเราแต่งหน้าไปทำงานอะเราจะแต่งบนรถ ก็เลยไม่มีโอกาสแต่งหน้าลง YouTube มั้ง เดี๋ยวมาอีกมั้ย ชัดหน่อย จนจะหมดแล้ว ถ่ายแนวนอนขาดครึ่งขาดหัว ถ่ายหัวไม่ได้ แนวนอนนะถ่ายยากพี่ <laughs> ถ่ายยากจ้ะ ถ่ายแนวนอนนี่เป็นอะไรที่ถ่ายยากมาก เจอจานข้าวเหลือหัว เจอหัวเหลือจานข้าว ไม่ต้องถ่าย ยาก <laughs> แต่วิธีทำเราเป็นนอนๆเด้อ มันจะตัดด้วยกันได้ไหม ถ้ามันตัดไม่ได้ก็ต้องแยกกันนะ แยกกันคลิปกินต่างหากคลิปทำต่างหากแล้วกันนะ ทำไม่ได้ก็ต้องแยกกันเด้อ โอ้ยเสียดายเด้ ว่าอยู่เมื่อกี้ทำไมถึงอยากถ่ายแนวนอน ตั้งกล้องจนหมดปัญญา ถ่ายได้อยู่ เห็นหัวเห็นกับนะถ่ายได้อยู่ แต่กลัวมันเห็นกับข้าวไม่ชัด ไม่ถ่ายซ้ำ โอ้ย กินเกลี้ยงมาก รอบนี้เป็นรอบที่กินเกลี้ยงมาก เดี๋ยวขออนุญาตไปแห้นกระดูกไก่ก่อนนะจ๊ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ขอบคุณที่ Subscribe ขอบคุณที่กดกระดิ่ง คนที่เข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาด้วยนะจ๊ะ เข้ามาดูกันแล้วก็เข้ามาทักทายกันได้ พูดคุยกันได้ อยากรู้เรื่องอะไรถามมา อะไรตอบได้ก็จะตอบ อะไรตอบไม่ได้ก็จะไม่ตอบนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย